สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับร้านณสราญรมของสะสมนะครับ ซื้อขายเหรียญจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ร้านผมตั้งอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ไม่มีสาขาต่างจังหวัดนะครับ ก็ อยู่ที่สุราษฎร์นะครับ หลายๆท่านยังยังยังไม่รู้นะครับ ก็มีสอบถามกันเข้ามานะครับ แต่ว่า อยู่ที่ไหนก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ เพื่อนๆสามารถส่งเหรียญมาขายได้นะครับ เชียงใหม่ ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคตะวันออก หรือว่าทุกที่ทั่วประเทศนะครับ สามารถส่งเหรียญมาขายได้นะครับ เพื่อนๆก็ส่งรูปเหรียญนะครับมาที่ line id ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับ เหรียญที่ทางช่องประกาศรับซื้อนะครับ ก็ส่งรูปมาประเมินราคานะครับ ทาง ไลน์ แล้วก็คุยรายละเอียดกันนะครับ ถ้า ตกลงซื้อขายกันก็ ส่งเหรียญมาขายได้เลยนะครับ เพื่อนๆนี่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะมารีวิวนิดนึงนะครับ พอดีขอรีวิวเหรียญหนึ่งบาทไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยว พอดีจะต้องส่งให้กับ เอฟ ซี นะครับทางช่อง YouTube นะครับ ก็ขอแบ่งปันไปเก็บสะสมนะครับ ก็ก็แบ่งปันกันไปนะครับ ถ้าตัวไหนพอแบ่งปันได้นะครับ ก็ เกรงว่าจะไม่มีตัวอย่างเหรียญมารีวิวนะครับ ก็เลยขอทำคลิป ไว้ก่อนนะครับ เผื่อว่าเป็นตัวอย่างในการรับซื้อเหรียญนะครับ ก็สำหรับชุดนี้ที่จะจัดจัดส่งนะครับ ก็มีเหรียญตัวนี้นะครับ พวกเหรียญเนื้อเกินนะครับ มีเรือนะครับ แต่ว่าเหรียญพวกเนี้ย <coughs> ผม ไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับ ไม่ใช่เหรียญหลักๆที่ผมรับซื้อนะครับ ถ้าจะส่งเหรียญตัวนี้มาขายก็ ต้องมีเหรียญตัวหลักส่งมานะครับ ถึงจะ มีตัวนี้ติดมาขายได้นะครับ ก็ผมเคยทำคลิปอธิบายไว้แล้วนะครับ ว่าการส่งเหรียญเนื้อเกินมีเรือมาขายเนี่ยต้อง มีเงื่อนไขยังไงนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ปั๊มเคลื่อนด้วยนะครับ เห็นไหมครับ แต่ก็ขาย เหมาเหมาไปนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ตีราคาปั๊มเคลื่อนหรืออะไรนะครับ แต่ว่าที่จะพูดถึงจริงๆนะครับ ก็คือเหรียญหนึ่งบาทตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือเหรียญที่จะส่งไปพร้อมกับเหรียญหนึ่งบาทสองเหรียญนี้นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ ว่าเป็นเหรียญ หนึ่งบาท อะไรนะครับ ที่ว่าส่งให้กับ เอฟ ซี นะครับ แล้วก็ทางช่อง ประกาศรับซื้อด้วยนะครับ เหรียญแรกนะครับ เป็นเหรียญ หนึ่งบาทนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้สภาพผ่านการใช้งานนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นเหรียญหนึ่งบาทรุ่นแรกนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ นี่นะครับ รุ่นแรกของของเหรียญหนึ่งบาทชนิด สามจุดสี่ กรัมนะครับ <coughs> ตัวนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับเพื่อนๆ ปีสองเก้ามีสองบล็อกนะครับ อันนี้คือบล็อกช่อฟ้าสั้นนะครับ นี่นะครับ ราคารับซื้อจะอยู่ที่เริ่มต้นที่สองร้อยบาทนะครับเพื่อนๆ ปีสองเก้านะครับ แล้วก็หลายๆท่านก็น่าจะสงสัยนะครับแล้วอีกบล็อกนึงล่ะอีกบล็อกนึงก็คือเหรียญนี้นั่นเองนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นอีกบล็อกนึงนะครับราคาจะสูงกว่าบล็อกช่อฟ้าสั้นนะครับเพราะว่า พบเจอได้น้อยกว่านะครับ อันนี้ก็ปีสองเก้าเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็น ช่อฟ้ายาวนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่นะครับ จะยาวกว่าเหรียญแรกนะครับ เหรียญนี้นะครับราคารับซื้อเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทนะครับเริ่มต้นนะครับห้าร้อยบาทสำหรับบล็อกช่อฟ้ายาวนะครับเดี๋ยวเปรียบเทียบกันให้ดูเลยนะครับทั้งสองเหรียญนะครับ นี่นะครับเห็นความแตกต่างไหมครับ <coughs> อันนี้คือช่อฟ้าสั้นนะครับสองร้อยเริ่มต้นที่สองร้อยนะครับ อันนี้คือช่อฟ้ายาวนะครับเริ่มต้นที่ห้าร้อยนะครับ นี่นะครับปีพศ สองเก้า นี่ก็สองเก้าเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับปีพศเดียวกันแต่ว่าราคาต่างกันนะครับเพื่อนๆนี่นะครับดูที่ช่อฟ้านะครับอันดับแรกสังเกตพศ ถ้าเป็นสองเก้าอย่างน้อยๆอ่ะ ได้สองร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วก็มาดูจุดต่อไปนะครับ ถ้ายาว จากสองร้อยเพิ่มขึ้นมาเป็นห้าร้อยนะครับห้าร้อยนี่ขั้นต่ำนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ยาวสั้นนะครับสังเกตง่ายๆนะครับเพื่อนๆดูคลิปนี้เข้าใจแน่นอนนะครับ ดูตัวอย่างเหรียญจริงเลยนะครับ เทียบกันให้เห็นเลยนะครับ จุดแรกสองเก้า สองเก้าแล้วก็ช่อฟ้า นะครับตัวนี้สั้น จะอยู่ประมาณนี้นะครับช่อฟ้าสั้นนะครับแต่ถ้าช่อฟ้ายาวเห็นไหมครับ ก็ ความหมายตามตัวเลยนะครับ ช่อฟ้ายาวก็ยาวแบบนี้ครับ นี่นะครับ เหรียญหนึ่งบาทนะครับขอย้ำอีกนิดนึงหลายๆท่านสอบถามกันเข้ามานะครับปีสี่หนึ่งปีสามหกม้วนเล็กม้วนใหญ่ รับซื้อไหมไม่ได้รับซื้อนะครับช่องผมรับซื้อแค่ปีสองเก้านะครับนี่นะครับช่องผมทำคลิปรับซื้อแค่ปีสองเก้านะครับส่งมาได้เลยนะครับถ้าเป็นปีสองเก้านะครับสำหรับ เหรียญอื่นๆนะครับปีสี่หนึ่งหรือว่าปีสามหกม้วนเล็กม้วนใหญ่นะครับที่เพื่อนๆสอบถามกันเข้ามาก็เยอะเหมือนกันนะครับตัวนั้นผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับก็ มีหลายๆช่องที่ทำคลิปออกมานะครับม้วนเล็กม้วนใหญ่นะครับลองส่งไปช่องเหล่านั้นดูนะครับเพื่อนๆ อาจจะได้ราคาตามที่เขาทำคลิปออกมาก็ได้นะครับนี่นะครับ อันนี้ของผมรับซื้อแค่สองเก้านะครับนี่นะครับก็มารีวิวก่อนจัดส่งนะครับ นี่นะครับ ชัดเจนนะครับเพื่อนๆเหรียญนี้รับซื้อแน่นอนนะครับ ก็ช่องทางติดต่อนะครับหลายๆท่านก็ทักใต้คอมเมนต์อยู่บ่อยๆเกือบทุกคลิปนะครับว่าติดต่อยังไงติดต่อยังไงนะครับถ้าท่านได้ดูคลิปจนจบนะครับผม แจ้งช่องทางติดต่อของทางช่องไว้ทุกคลิปอย่างแน่นอนนะครับตั้งแต่คลิปแรกจนถึงคลิปปัจจุบันนะครับท่านลองไปดูได้เลยนะครับว่าช่องทางติดต่อผมมีการเปลี่ยนแปลงไหม รับรองว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือ เหมือนเดิมนะครับ line id ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับ ผมจะขึ้นตัวหนังสือไว้ ในคลิปทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนๆสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับ ติดต่อง่ายนะครับ นี่นะครับ ได้คุยกับผมแน่นอนนะครับ เพื่อนๆ ทักมาได้เลยนะครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับ อยู่ที่บางช่วงบางจังหวะนะครับ แต่ว่า ตอบกลับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับ เพื่อนๆ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มารีวิวให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวส่งให้กับ เอฟ ซี ที่ขอแบ่งปันไปนะครับ ชุดนี้ เนื้อเกินมีเรือแล้วก็ หนึ่งบาท บี สองเก้า ช่อฟ้าสั้นและช่อฟ้ายาวนะครับ อย่าลืมนะครับไปสังเกตเหรียญที่ผ่านมือของเพื่อนๆมานะครับ ได้เหรียญมาก็พลิกดูสักนิดนึงนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ยากลำบากเลยนะครับ ถ้าท่านท่านมีความรู้อยู่แล้วนะครับ ท่านดูคลิปแต่ละคลิปที่ทางช่องได้นำเสนอไปนะครับ ส่วนใหญ่เหรียญที่ทางช่องนำเสนอจะเป็นเหรียญที่ใช้ในชีวิตประจำวันพบเจออยู่ทุกวันนะครับ แค่ท่านรู้จักสังเกตแค่นั้นนะครับ เนี่ยครับได้เหรียญมาแบบนี้พลิกดูสักนิดนึงนะครับ เจอปีพศหายาก เจอเหรียญมีราคาก็เก็บไว้นะครับ จะสะสมก็ได้นะครับ หรือส่งมาขายก็ได้นะครับ ในยามที่ท่านต้องการใช้เงินนะครับ เหรียญพวกนี้ เปลี่ยนเป็นเงินได้จริงๆนะครับ นี่นะครับทางช่องการันตีรับซื้อแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ เจอกันคลิปต่อไปครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ